ทุกคนบะหมี่ขาหมูหมูกรอบทุกคนจากร้านอะไรคะเราไปกินมา อะไรคะหมูแดงอยากข้าวหมูแดงนะอยู่ที่หอคอยบรรหารอยู่ข้างหน้าข้าวหมูแดงลงเรือน้ำพริกเผาแต่นี่คือเรากินนี้ก่อนหิวมากทุกคนจ้ะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทานกันนะทุกคนหน้าตาดูสิทุกคนเดี๋ยวราดซอสก่อนนะอู้ดูหอคอยบรรหารสิทุกคนนี่คือหอคอยบรรหารแจ่มใสที่สวนเฉลิมพัฒน์ราชินีจ้ะทุกคน นะฮะเดี๋ยวไปนั่งทานกัน นี่จ้ะทุกคน กินเสร็จเราจะต้องสอนออนไลน์สองชั่วโมงนะฮะทุกคนจ๋าสอนออนไลน์แล้วก็กินต่อเพราะว่าเราเราได้ข้าวขาหมูของร้านเอ่อหมูแดงลงเรือมาด้วยไงมีข้าวหมูแดงด้วยข้าวขาหมูด้วยและที่สำคัญคืออื้อหือสุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวนะแกงเทก่อนนะนี่คือมีซอสก่อนทุกคน เห็นไหมมาสุพรรณทั้งทีต้องกินอาหารอร่อยของสุพรรณจากตรงแยกเนนแก้วที่นี่จะมีถนนเยอะนะถนนเนนแก้วถนนนางพิมพ์นะฮะถนนขุนแผนถนนขุนจะหมื่นวัยจะหมื่นสี แล้วก็พลายอะไรจะวันสักอย่างหนึ่งเรียกยากมากตรงแกงใต้อะแกงใต้ของเอ่อแก้มปูนอ่ะร้านแก้มปูนตรงหอคอยหน้าหอคอยบรรหารนะตรงนี้เองใกล้ๆนี่เอง นะฮะก็จะมีชื่อถนนแปลกๆนะถนนศรีมาลาอะไรอย่างเงี้ยถนนนางศรีมาลา นะฮะ ถนนลาวทอง นะฮะทุกคนเดี๋ยวขอกินก่อนนะ ดูสิแม่ค้าใส่ใจมากเลยไม่ลืมช้อนให้เราเพราะบางเจ้าเราไปซื้อนะลืมช้อนหรือไปซื้อน้ำเต้าหู้ลืมหลอดอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นต้องยกเททั้งถุงกินกันนะฮะทุกคน เดี๋ยวนะกินกันง่ายๆกลางเอ่อหอคอยบรรหารกันเลยแต่ว่าน่าทานมากเลยสินะฮะบะหมี่ หมูกรอบนะทุกคน ทุกคนนะชิมนะ เอาเฉพาะบะหมี่ก่อนนะทุกคน หืมอือหือ อือหือ อร่อยทุกคน อือ อร่อยมากอันนี้เป็น signature ของอันนึงเหมือนกันของร้านนะ ก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงลงเรือ อร่อยมากทุกคน ขนาดยังไม่เติมพริกน้ำส้มอะไรทั้งสิ้นนะ นะทุกคน อร่อยมา